สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมาพูดคุยกันแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องใบพัด เพราะบางทีดูในกระทู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นเพื่อนๆนะครับ ถาม กันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยว่าเออควรจะใช้ใบพัด ไซส์ไหนดีขนาดไหนดีอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องใบพัดเนี่ยผมว่ามัน มันมันค่อนข้างละเอียด ลึกซึ้งเหมือนกันเนาะแต่วันนี้เราจะมาพูดแบบสบายๆแล้วกันเอาเป็นว่าเราเป็น user เนาะคนใช้เราก็ให้รู้วิธีการเลือกใบพัดของเราที่เราจะเอามาบินนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าใบพัดมันมีอะไรกันบ้างหลักๆเลยเนี่ย FPV ที่เราใช้เล่นกันอยู่เนี่ยมันก็จะมีไซส์ Tiny Whoop อ่าถ้า Tiny Whoop มันก็เป็นไซส์เล็กไปเลยอันนั้นอ่าผมไม่พูดถึงแล้วกัน แล้วก็มาเป็นไซส์อ่าสองนิ้วสามนิ้วนะครับห้านิ้วนะครับหลักๆนะครับที่ส่วนมากที่เขาใช้กันอ่าทีนี้มาดูไซส์สามนิ้วก่อนนะครับไซส์สามนิ้วส่วนใหญ่มันก็จะเป็นไซส์พวกลำเล็ก ประมาณนี้นะครับเฟรมประมาณอ่าหนึ่งร้อยมิลนะครับตัวนี้มันก็จะเฟรมหนึ่งร้อยสามสิบมิลนะครับก็ประมาณนี้ก็จะใส่ใบพัดสามนิ้วได้ ทีนี้เราจะดูว่ามันใส่ได้ยังไงนะครับ คือหนึ่งเวลาเรา ได้ลำมาเราดูสเปคลำมันก่อนว่ามันใช้ใบ กี่นิ้ว อย่างลำนี้เนี่ยเป็นลำไซส์ใบพัดสามนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใส่อยู่ที่ช่วงใบสามนิ้วประมาณนี้บวกลบนิดหน่อย อ่า ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเนี่ยมันมีสเปซตรงข้างๆเนี่ยเหลือไหมนะครับถ้าเกิดเราจะใส่ใบมากกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ใบใหญ่มากกว่านี้เนี่ยเวลาใบพัดมันหมุนมันก็จะชนเฟรมได้ นะอันนี้ก็เรื่องขนาดของใบนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นใบพัดห้านิ้วอ่าอย่างอันนี้นะครับเป็นเฟรมสำหรับใบพัดห้านิ้ว มันก็จะใส่ได้นะครับอย่างตัวใบอสูรนี้ผมไม่แน่ใจผมได้มามันน่าจะใบมันน่าจะอยู่เลนประมาณสี่ สี่กว่าๆ สี่จุดเก้า อะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันก็สามารถที่จะใส่ใบห้านิ้วได้ด้วยนะครับอ่ายาวกว่าหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่ชนเฟรม อ่า ทีนี้อ่าเรามาดูว่าเราจะรู้ได้ไงมันใบสามนิ้วห้านิ้วอะไรต่างๆนะอย่างใบอันนี้ก็ใบสามนิ้วนะครับมันก็จะมีเขียนนะครับมีเลข อ่าสี่ตัวนะครับ ติดมาที่ที่ใบของมันอย่างอันนี้มันจะเขียนมาสามศูนย์ ห้าสองอ่า สามศูนย์ห้าสองเนี่ย อ่า มันก็คือสามสิบมันก็คือสามนิ้วนะครับห้าสองมันก็คือ pitch ก็คือ ห้าจุดสอง นิ้วนะครับก็คือเวลามันหมุนเนี่ย การหมุนของมันเนี่ยมันสามารถผลัก ไปข้างหน้าได้ ห้าจุดสอง นิ้ว ประมาณนั้นนะครับที่เขาคำนวณมา ทีนี้ เมื่อเรารู้ขนาดของใบแล้วอ่ะมาดูใบห้านิ้วก่อนละกัน อย่างอันนี้อ่าห้านิ้วมันก็จะมีเขียนนะครับ มันก็จะมีเขียนอยู่ที่ใบ ตรงนี้อ่าโอเค ตัวนี้จะเป็นใบห้า ห้าหนึ่งสี่เก้านะครับใบมันก็คือห้าหนึ่งสี่เก้า มันก็คือ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับพิษ สี่จุดเก้า อ่ามันก็ยังสามารถใส่ลำ อ่าใส่ใบกับลำห้านิ้วได้นะครับเพราะว่ามันก็เลยมานิดหน่อยแต่มันก็ไม่ชนเฟรมเราก็ใส่ได้ นะ แล้วก็ส่วนอันนี้ มันก็จะเป็นใบพัดเฮอริเคนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ห้าหนึ่งสี่หกหกนะก็เหมือนกัน ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับขนาดใบของมันเนี่ย ห้าจุดหนึ่ง นิ้วแล้วก็ พิษ สี่จุดหกหก นิ้วนะครับ เนี่ย ทีนี้อ่า เรามาดูกันไอ้ค่า ตัวขนาดใบเรารู้ละคู่หน้า เลขสี่ตัวใช่ไหมฮะคู่คู่แรกมันก็จะเป็นขนาดของใบคู่หลังเป็น pitch อ่า pitch ของมันเนี่ยมันก็คือการองศานะครับของของใบที่มันปรับขึ้นมากน้อยนะครับเพื่อให้ ใบพัดเวลามันหมุนแล้วเนี่ยสามารถที่จะ ดันนะครับกินแรงลมอะไรของมันที่ทำให้มันผลักไปได้เนี่ยระยะ มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ pitch ตัวนี้ ทีนี้เรามาดูที่รูนะครับต่อไป เราก็มาดูที่รูว่ามอเตอร์ของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนถ้าเกิดมอเตอร์เรามันเป็นแบบน็อตใช่ไหมครับซึ่งน็อตตัวนี้มันก็น่าอยู่ประมาณห้ามิลนะครับ รูมันก็ต้องเป็นห้ามิลนะครับเพื่อให้เราใส่ใบลงไปได้แล้วก็ขันน็อตเพื่อล็อกใบ แต่บางรุ่นเนี่ยอย่างถ้าเป็นลำเล็กเนี่ย มันก็จะเป็นมอเตอร์แบบที่พอสวมเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ขันน็อตเล็กๆนะครับลงไป เราก็ต้องเลือกซื้อใบให้ถูกด้วยเพราะถ้าเกิดมอเตอร์มันเป็น รุ่นที่ต้อง ขันน็อตลงไปสองตัวแต่เราไปซื้อรุ่นที่มันเป็นแบบนี้มาอ่ามันก็จะใส่ไม่ได้นะครับอ่าก็ต้องซื้อให้ถูกต้องกับขนาดของไอ้เจ้าตัว แกนมอเตอร์ด้วยนะครับว่าแกนมอเตอร์เราเป็นแบบไหนเราก็เลือกซื้อใบพัดให้ถูกต้องตามนั้นด้วย นะ ทีนี้อ่ะเรามาพูดถึงใบแล้วกันใบห้านิ้วเนี่ยอย่างปกติแล้วคืออย่างที่ผมบอกเราซื้อขนาดใบให้มัน ใส่กับลำเราได้ส่วนพิษตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเราว่าเราต้องการที่ การบินของเราเนี่ยมันมัน เราบินแบบไหนฟรีสไตล์หรือใส่แบบเป็น racing นะครับ เวลาที่เราเลือกซื้อเนี่ยเราก็ซื้อ pitch นะครับให้มันเหมาะสมกับการบินของเราแต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่หรือว่าบินแบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเนี่ย ผมว่า เราก็ซื้อได้ทุกขนาดนะครับเพียงแต่ขอให้มันสมมติว่าลำเราจะมาใส่กับลำห้านิ้วอ่าเราก็ซื้อที่มันเป็นอ่า อ่าไซส์ห้านิ้วส่วน pitch เนี่ยเราอยากรู้ว่ามันอ่า pitch มาก pitch น้อยมันเป็นยังไงเราก็ลองซื้อมาใส่ได้มันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรกับ อ่าเครื่องบินเรานะครับดังนั้นเนี่ยพอเราใส่แล้วเราเปรียบเทียบอาการได้เราก็จะรู้เองอะว่าเรา ชอบนะครับบินแบบไหน อ่าแล้วเราก็จะเลือกใช้ใบได้อย่าง ถูกต้องนะครับแล้วก็ถูกใจเราด้วย อ๋ออีกอย่างหนึ่ง ใบเนี่ย สมมุติว่าเราได้มานะครับหนึ่งชุดอ่าสมมุติอ่าอันนี้แล้วกัน อ่า สมมติว่าเราได้ใบมาหนึ่งชุด มันก็จะมี อ่า อ่าใบสองแบบนะครับก็คือ อ่าอันนี้แล้วกัน อ่า โอเค มันก็จะมี อ่าใบอยู่สองแบบนะครับก็คือ pitch ใบเนี่ยก็คือจะหันแบบ แบบนี้ก็คือ แบบ หมุนแบบ ตามเข็มนาฬิกา กับ reverse ที่มันทวนเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นเวลาเรา install ใบเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องติดตั้งใบให้มันถูกต้องด้วย นะอย่างปกติผมจะตั้งค่าเนี่ยเป็นค่าปกติก็คือตัวนี้จะเป็นแบบหมุน แบบตามเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นใบนะครับ ด้านนี้ใบเปิดเนี่ยต้องอยู่คู่นี้ก็คือตัวที่หนึ่งกับตัวที่สี่นะครับอ่าส่วนตัวที่ สองกับสามเนี่ย ใบมันต้องเป็น pitch ปิดนะครับหรือว่าเป็นตัว reverse เพราะว่ามันจะหมุนไปอีกด้านหนึ่งอ่า อันนี้เราต้อง ไปศึกษาเรื่องนี้ด้วยนะเวลาเรา ติดตั้งมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราตั้งค่าเพราะว่าการตั้งค่ามันขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเราว่าเราจะตั้งค่าแบบไหนแต่ถ้าเป็นการตั้งค่าแบบปกติก็คือเขาจะเรียงมอเตอร์ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวหนึ่งกับตัวสี่เนี่ยก็จะเป็นใบเปิดตรงนี้ pitch เปิดตรงนี้อ่าหมุนตามเข็มนาฬิกา ส่วนตัวสองกับสามก็จะเป็น อ่าใบปิดนะครับอ่าซึ่งมันจะหันไปอีกด้านหนึ่งไอตัวเปิดเนี่ยมันจะหันไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาอ่า มันก็จะทำให้เครื่องเราเนี่ยบินได้ปกติ แต่ถ้าเราใส่ใบสลับกันใส่ผิดใส่ถูกเนี่ย มันบินไม่ขึ้นนะครับ บางทีบิน <laughs> มันมันพลิกร่วงเลยนะครับ เพราะว่าการหมุนของมันไม่ถูกต้อง อันนี้ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ แต่ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องใบนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ เข้าใจเรื่องใบได้มากขึ้น แล้วก็สามารถเลือกซื้อใบได้ ถูกใจตามที่เราต้องการนะครับ สรุปก็คือปกติเนี่ยเวลาผมเลือก ใบนะครับ ผมก็จะเลือกขนาด ตามที่ต้องการ อย่างเช่น ห้า นิ้วผมก็จะหาซื้อใบ ห้า นิ้ว แล้วก็รูปทรงนะครับ ก็จะหารูปทรงที่แบบดูแล้วเฮ้ยมันสวยดีมันแนวๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ดูสีสันนะครับ โดยเฉพาะไอ้เจ้าสีสีแดงอันเนี้ยเวลาบินก็สวยดีนะครับ แล้วก็ไอ้สีเหลืองนะครับ ผมใส่อีกลำหนึ่งโอ้โหเวลาบินนี่แบบว่าสีนี่แบบสวยมากแจ่มมากเห็นแต่ไกล นะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยยี่ห้อนะครับ ดูเลือกยี่ห้อนิดนึงนะครับ เอาเป็นยี่ห้อที่เขามีคุณภาพ นะครับเชื่อถือได้ก็จะมีหลายๆยี่ห้อนะครับ ลองไปหาดูกันอย่างไอ้เจ้าตัวนี้ก็ดีนะครับ Hurricane อ่า นะครับ Hurricane มันจะเป็นของเจมแฟนอ่าอะไรพวกเนี้ยอย่างของ T-Motor นะครับก็ดี อ่า นะครับ เพราะว่า ใบพัดนะครับที่เป็นของพวกยี่ห้อเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่เขาจะคัดเลือก วัสดุนะครับมาได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความทนทานมีความเหนียวอ่า ส่วนเรื่องพิสนะครับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปลองบินกันดูแต่จริงๆแล้วถ้า เอาเข้าจริงๆเวลาบินแบบเราไม่ได้แบบเป็นถึงขนาดเทพอะไรอย่างเงี้ยเราบินแทบจะแยกอาการไม่ออกว่าง่ายๆก็คือมันใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ถามว่ามันมีส่วนช่วยเยอะไหมมันก็มีส่วนช่วยเยอะเหมือนกันถ้าเกิดเขาใช้ในการแข่งขันนะครับส่วนการเลือกพิษ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับว่าโอเคพิษมากพิษน้อยอ่ะใครชอบแบบไหน อ่าก็ลองบินและลองสังเกตกันดูนะครับก็จะได้พิษที่เราถูกใจนะครับก็เลือกใช้กันนะครับให้ถูกอ่า ต้องนะครับตามความชอบของแต่ละคนนะครับก็ขอให้บินสนุกสนานนะครับบินด้วยความปลอดภัย อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็แชร์ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.